สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุรดาชัยวงศ์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ณ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ อากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อากาศดีมาก วิวสวย ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะวันนี้ เห็นชายหาดชะอำเป็นแบบนี้นะคะ วิวสวยอากาศดี แต่ก็ยังมีเศษขยะหลงเหลือตามชายหาดนะคะ พอเวลาเราลงชายหาดไปเราก็จะเห็นพวกกระป๋อง พวกขวดพลาสติก พวกถุงพลาสติก แล้วก็พวกขวดน้ำก้นบุหรี่มากมายค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บขยะหน้าชายหาดชะอำกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะคะ จะเป็นถุงพลาสติกหนึ่งถุง แล้วก็ที่คีบขยะค่ะ นี่เจอแล้วค่ะ พวกเศษใบไม้กิ่งไม้ เราก็จะเก็บมันใส่ลงในถุงเลยนะคะ เดินไปไม่ไกลมากก็เจอกระป๋องน้ำแล้วค่ะ เก็บใส่ถุงเลย ข้างๆก็เป็นกระป๋องน้ำอีกแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเดินตามชายหาดไปเรื่อยๆ ก็จะเจอพวกเศษขยะค่ะ ก็เก็บใส่เข้าไปเลย นี่เราก็กำลังเดินขึ้นไปบนชายหาดนะคะ จะไปดูว่ามีเศษขยะหรือไม่ พอไปถึงก็จะเห็นพวกก้นบุหรี่เต็มเลยค่ะ เราก็จะเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ ข้างบนก็จะมีพวกเศษขยะ เศษเล็ก เศษน้อย เศษหมากฝรั่ง เศษขวดน้ำ หรือว่าเศษฝาน้ำ แล้วก็เศษพลาสติกค่ะ นี่เราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ นี่คือขยะที่เราเก็บกันทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ที่เราเลือกมาทำจิตอาสาในสถานที่นี้นะคะ เพราะว่าสถานที่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ อยากที่จะมีชายหาดชะอำที่สะอาดแล้วก็วิวดีแบบนี้ตลอดนะคะ เทศบาลอำเภอชะอำนะคะ ยังมีการจัดกิจกรรมวันทะเลโลกทุกปีด้วยค่ะ รณรงค์ให้นักท่องเที่ยวหรือคนในพื้นที่รักษาความสะอาดในบริเวณหน้าชายหาดชะอำค่ะ